สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Channel VV ออนทัวร์ นะคะ ค่ะวันนี้นะคะวีก็มีบ้านน็อคดาวน์นะคะ เป็นทรง จั่วหลังคาซ้อนหน้า แล้วก็ซ้อนหลังนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็3 คูณ 7 เมตรนะคะ แบ่งเป็น 1 ระเบียง 1 ห้องนอนแล้วก็ 1 ห้องน้ำนะคะ ค่ะความสูงของตัวบ้านนะคะ ก็จะอยู่ที่70 เซนนะคะ ค่ะกระเบื้องนะคะ มุงหลังคานะคะ ก็จะเป็นกระเบื้อง ลอนคู่นะคะ ลักษณะการตีฝาบ้านนะคะ จะตีแบบแป้นเกล็ดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ระยะไกลๆนิดนึงนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะ ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะคะ เหมาะที่จะเป็นเรือนรับรองที่อยู่อาศัยตั้งเป็นบ้านสวนนะคะ ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ ค่ะเสาที่ใช้นะคะ ก็จะเสาบ้านนะคะ ก็จะเป็นเสาหน้า6นะคะ ค่ะตอนนี้ก็จะเป็นด้านหลังบ้านนะคะ ค่ะก็จะเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าบ้านอยู่ตรง ข้างทางนะคะ ก็จะมีรถวิ่งเยอะนะคะ ก็จะทำให้เสียงดังนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆตัวบ้านนะคะ ค่ะก็นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่งนะคะ เพื่อนๆจะดูเพื่อความบันเทิงดูเป็นแบบบ้านหรือว่าจะดู เพื่อความสวยงามนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ ค่ะบันไดก็ทางขึ้นนะคะ3ขั้นบันไดนะคะ แล้วก็มีราวจับทั้งสองฝั่งนะคะ ค่ะบันไดก็จะกว้างอยู่ที่1 เมตรนะคะ จะขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ ค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่2 เมตรนะคะ ค่ะตรงระเบียงหน้าบ้านมี2 เมตรนะคะ แล้วก็ จะตีเป็นระแนงกั้นเอาไว้นะคะ ค่ะแล้วก็มี1พนักพิงนะคะ ต่อ เป็นพนักพิงนั่งเล่นนะคะ ลักษณะการตีฝ้าเพดานด้านบนนะคะ ก็จะตีแบบแนวเรียบนะคะ ลักษณะการตีแบบนี้นะคะเขาจะเรียกว่าตีแบบท้องเรือนะคะ นี่เลย ตรงชายคาบ้านนะคะ ก็ ติดตั้งลายหยดน้ำนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ประตูก็นะคะ ก็จะเป็นประตูบานทึบ ลักษณะประตูก็จะเป็น ประตูเฟี้ยมนะคะ เขายังไม่ได้ใส่ลูกบิดนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นภายในห้องนอนนะคะ ภายในห้องนอนก็จะกว้างอยู่ที่3เมตร50คูณ3นะคะ ค่ะนี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะภายในห้องนอนนะคะ ค่ะหน้าต่างนะคะ จะเป็นหน้าต่างบานยาวนะคะ เป็นหน้าต่างวีโก้นะคะ ค่ะนี่เลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ หน้าต่างบานยาว เป็นหน้าต่างวีโก้นะคะใส่กระจกนะคะ ค่ะลักษณะการตีฝ้าเพดานนะคะ จะตีแบบ1หลุมนะคะ ค่ะ1หลุมสี่เหลี่ยมนะคะ ความลึกของหลุม ฝ้าเพดานด้านบนก็ลึกไม่มากนะคะ ประมาณสัก10 เซนได้นะคะโอเคค่ะ หลังนี้นะคะ ก็ติดตั้งระบบไฟให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำ1ห้องนะคะ โอ้ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็อยู่ที่1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรนะคะ ค่ะ แล้วก็มีตรงพื้นที่ใช้สอยตรงนี้นะคะ ก็1.50 เมตรนะคะ เป็น พื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำนะคะ1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรนะคะ ค่ะ แล้วก็มีติดหน้าต่าง1ช่องนะคะ เป็นหน้าต่างวีโก้นะคะ ค่ะ แล้วก็มี ตรงฝ้าเพดานนะคะ จะตีลักษณะแนวเรียบนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ บ้านหลังนี้ก็ถือว่าสวยงามมากๆนะคะ ค่ะ เรามาสรุปบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ มี1ระเบียงนะคะ1ระเบียง1ห้องนอน1ห้องน้ำแล้วก็1พื้นที่ใช้สอยตรงหน้าห้องน้ำนะคะค่ะ1ระเบียงนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่2เมตรนะคะ ภายในห้องนอนนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่3เมตร50คูณ3เมตรนะคะห้องน้ำก็อยู่ที่เมตร50คูณเมตร50นะคะ แล้วก็ ตรงพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่เมตร50คูณเมตร50นะคะ ค่ะโอเคค่ะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องVV ออนทัวร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ